ที่โรงเรียนก็ยังขาดแคลนอยู่ เช่น บุคลากรเทคนิควิธีการ ศึกษานิเทศเนี่ย มีอยู่ สิบสอง ท่าน ซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนโรงเรียน หนึ่งร้อยสอง โรงเรียน ทำยังไงเด็กถึงจะเอาตัวรอดอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข อยู่ในโลกของการเปลี่ยนแปลงได้อย่าง มีประสิทธิภาพ
หลังจากที่เราไปศึกษาดูงานที่บ้านปลาดาวนะคะ เราก็นำกิจกรรม Maker Space มาที่โรงเรียน โดยแบ่งทั้งหมดสี่ Maker แบ่งตามความสนใจของนักเรียน และในส่วนของคุณครูนะคะ ก็จัดคุณครูที่มีความสามารถและความถนัดในแต่ละด้านลงไปจัดกิจกรรมค่ะ
อาสาที่อยากจะพัฒนานักเรียนโดยตรงโดยที่ผ่านกระบวนการทักษะ STEAM Design Process ก็คืออยากจะเห็นนักเรียนเนี่ยเป็นอย่างที่นักเรียนอยากจะเป็น ก็เลยคิดที่จะเข้าร่วมสู่กระบวนการตรงนี้ครับด้วยความตั้งใจ
ผู้บริหารต้องเป็นผู้นำทางความคิด ยอมรับความคิดเห็นของคุณครูร่วมกันต้องมีเป้าหมายและมีโครงการที่ชัดเจน มีแนวทางให้คุณครูปฏิบัติ เมื่อเจอปัญหา คุณครูจะมีการ พี แอล ซี กันเกิดขึ้น แล้วก็ปรับเปลี่ยนกิจกรรม และมองดูว่าผลที่ทำนั้นส่งผลที่ตัวเด็กโดยตรง ให้ความสำคัญกับคุณครูก่อน การให้กำลังใจก่อน ทำให้ผู้ปกครองและชุมชนเห็นว่าโรงเรียนได้พัฒนานักเรียนได้ตามตรงตามเป้าหมาย จึงทำให้เขาเกิดความพึงพอใจและเข้ามาช่วยในการดำเนินการในโครงการในครั้งนี้ด้วยค่ะ ปรับโดยการใช้พื้นที่รอบๆโรงเรียน คือไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม เราหาพื้นที่ให้เขาได้แสดงความสามารถพัฒนาการคิดที่เป็นกระบวนการตามทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การเรียนรู้สามารถเรียนได้ทุกที่ค่ะ
ทางกสศก็คือให้โครงการตรงนี้เข้ามาแล้วก็มีเงินเข้ามาสนับสนุนในการปรับเปลี่ยน รวมไปถึงทีมโค้ชของมูลนิธิ Starfleet Country Home นะครับเข้ามามีบทบาทก็คือเข้ามาช่วยสอนในเรื่องของเทคนิคต่างๆ การวางเงื่อนไขให้นักเรียนให้ไปสู่กระบวนการรวมไปถึงการเรียนการสอนที่เป็น Active Learning ครับ แต่ละชั่วโมงที่เป็น Maker Space นะครับ เราจะใช้ระบบโปรแกรม ClassDojo นะครับ รวมไปถึง Starfish Class ที่เอามาใช้ในการชักจูง หรือว่าจูงใจนักเรียนให้เกิดกระบวนการต่างๆนะครับ อย่างเช่นทักษะต่างๆ ที่คุณครูเนี่ยต้องการในแต่ละชั่วโมง ก็นำโปรแกรมเข้ามาช่วย รวมไปถึงระบบ คิว Info ที่นำเข้ามาใช้ในระบบสารสนเทศของทางโรงเรียนนะครับ เป็นการลดภาระให้กับคุณครูด้วย
นักเรียนของเรานะคะเป็นนักเรียนที่กล้าแสดงออก แล้วก็ด้วยบริบทของโรงเรียนนะคะ เรามีลานวัฒนธรรมพันท้ายนรสิงห์ที่เด็กนักเรียนมีส่วนร่วมในการแสดง จึงมอง School Concept ว่าน่าจะเป็น School of Art ก็คือพื้นที่สร้างสรรค์นวัตกรรม โดยกิจกรรมนั้นจะบูรณาการไปในเรื่องอาชีพ เรื่องการแสดง เรื่องงานประดิษฐ์ และก็กิจกรรม Maker ที่พัฒนาความคิดของนักเรียน
จากที่เดิมเรายังไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรตรงนี้ครับ แต่พอเราได้ผ่านตรงนี้ปุ๊บ เราสามารถนะครับพัฒนาตัวนักเรียนตรงนี้ได้ อย่างเป็นเอกลักษณ์
การที่มีโค้ชจากภายนอกจาก Starfish หรือของกสศเข้ามาเนี่ยมันเป็นเหมือนแรงเสริมที่ช่วยเสริมพลังกับการทำงานของเราในฐานะสายเทศที่จะเดินทางไปด้วยกันในการที่จะพัฒนาโรงเรียนนะคะให้ไปสู่เป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพทั้งระบบค่ะเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในการกระบวนการสอนของคุณครูที่ปรับเปลี่ยนไป นะคะเน้น Active Learning มากขึ้นเด็กมีการเรียนรู้แบบมีความสุขและได้ลงมือปฏิบัติ
เปลี่ยนโดยเยอะเลยครับ เข้าใจนักเรียนมากยิ่งขึ้น จากเดิมเนี่ยครับก็คือการสอนของเรายังไม่ได้เจาะจงไปที่ตัวนักเรียน บางทีนักเรียนเนี่ยเขาแสดงความสามารถออกมา แต่คุณครูเนี่ยไปกีดกั้นเขานะครับ แต่พอได้เข้าสู่กระบวนการตรงนี้ครับทำให้รู้ว่าเนี่ยมันคือศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มันคือสิ่งที่นักเรียนอยากจะเป็น นักเรียนอยากจะได้ อันนี้คุณครูก็เลยต้องต่อให้เหนื่อยต่อให้หนักเพื่อนักเรียนก็อันนี้ก็ยอม จนปีนี้เราเข้าสู่ปีที่สอง นักเรียนก็จะเริ่มมีกระบวนการคิดด้วยตนเอง สร้างผลงานขึ้นมา สร้างนวัตกรรมขึ้นมาเองได้
การเรียน Maker Space ทำให้หนูได้รู้จักค้นหาตัวตนของตัวเองค่ะ พอหนูได้ลองทำแล้วมีปัญหาอะไรหนูก็สามารถนำปัญหาตัวนั้นมาแก้ไขได้ค่ะ ได้รู้ว่าอาชีพที่หนูจะทำเป็นอะไรค่ะ แล้วก็ อาชีพที่หนูอยากจะเป็นเป็นยังไง แล้วก็ถ้าเกิดเราได้ทำจริงๆในอนาคต เราควรที่จะเตรียมตัวยังไงบ้าง ได้รู้ว่าเราจะได้หาทักษะในการใช้ชีวิตในอนาคตค่ะ
อยากจะขอบคุณที่ช่วยเปิดให้พวกเราได้ค้นพบ ความสามารถของตัวเองใน Maker ต่างๆ อยากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่มีโครงการดีๆแบบนี้มาให้หนูค่ะ พวกหนูเลยสามารถค้นพบตัวเองได้ว่าเรามีศักยภาพใหม่ๆในตัวเองได้ค่ะ
ขอบคุณที่สร้างโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ เพราะว่าทำให้หนูได้ค้นพบตัวตนของตัวเอง และทำให้หนูมีความสุข ได้ทำให้หนูออกมาเปิดโลกกว้างในการเรียนมากขึ้นค่ะ
ต้องขอขอบคุณทางกสศนะคะที่สนับสนุนนะคะงบประมาณในการดำเนินการทั้งหมดนะคะทำให้เด็กเนี่ยได้มีการพัฒนาคุณครูพัฒนาโรงเรียนมีการพัฒนาทั้งระบบนะคะก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
สมุทรสาครนี่โชคดีที่ได้ Starfish นำวิธีการเทคโนโลยีทางด้านการเรียนการสอน แล้วก็มาเป็นโค้ชให้กับคุณครูเนี่ยผลประโยชน์มันก็เกิดขึ้นที่เด็ก อย่างชัดเจน